ไฟล์เสียงนี้เป็นลิขสิทธิ์ของ ดับเบิลยู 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 ดอท เทสไทยหนึ่ง ดอทคอม ถามตอบ งานไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้น หนึ่ง การช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางไฟฟ้าสามารถทำได้โดยวิธีใด ตอบ การช่วยชีวิตผู้ถูกไฟฟ้าดูดที่หยุดหายใจสามารถทำได้หลายวิธี เช่น วิธีการผายปอดด้วยวิธีปากต่อปาก หรือวิธีนวดหัวใจ ซึ่งมีสองวิธี เป็นเทคนิคที่มีประสิทธิภาพมาก และได้ผลดีที่สุดในการที่ช่วยผู้ป่วยที่หยุดหายใจ สามารถกลับมาหายใจด้วยตัวเองได้ใหม่ ซึ่งวิธีการปฏิบัติทำได้โดยไม่ยุ่งยากและทำได้รวดเร็ว สอง ข้อควรปฏิบัติในการทำงานเพื่อป้องกันอันตรายที่เกิดจากอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์มีอะไรบ้าง ตอบ หนึ่ง ไม่ควรทำการตรวจซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ใดๆ ขณะที่ยังมีแหล่งจ่ายไฟฟ้าต่ออยู่ สอง เมื่อทำการตรวจซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ใดๆ ขณะที่ยังเปิดใช้งานอยู่ ผู้ทำการตรวจซ่อมจะต้องป้องกันตนเอง โดยไม่ยืนที่พื้นแฉะ หรือพิงกับวัตถุที่เป็นโลหะใดๆ และอาจป้องกันได้โดยการสวมรองเท้ายาง หรือยืนบนเสื่อที่ทำจากพลาสติก หรือพรมเช็ดเท้า สาม ต้องปิดสวิตช์อุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ และถอดปลั๊กออกทุกครั้งก่อนที่จะทำการเปลี่ยนแปลงชิ้นส่วนใดๆ สี่ ไม่ควรใส่กำไล แหวน หรือนาฬิกา ขณะทำการตรวจซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ใดๆทั้งสิ้น เนื่องจากสิ่งของเหล่านี้มีค่าความต้านทานต่ำ และเป็นสื่อนำกระแสไฟฟ้าได้ดี ห้า ก่อนทำการตรวจซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ใดๆ จะต้องตรวจสภาพทั่วไปว่าอุปกรณ์เหล่านั้นมีการสึก มีรอยร้าว มีการไหม้ของสาย หรือมีการแตกของปลั๊กหรือไม่ หก ขณะทำการตรวจซ่อมต้องแน่ใจว่ามีบุคคลอื่นอยู่ในบริเวณใกล้เคียงด้วย ทั้งนี้เพื่อคอยช่วยเหลือได้ทันทีในกรณีเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน เจ็ด ต้องตรวจสอบดูว่าสวิตช์ปิดเปิดของอุปกรณ์อยู่ที่ตำแหน่งใดก่อนที่จะทำการตรวจซ่อมเสมอ สาม เอ ซี โวลต์มิเตอร์ คืออะไร ตอบ มิเตอร์วัดแรงดันไฟสลับ หลักการใช้มิเตอร์ชนิดนี้จะเหมือนกับ ดี ซี โวลต์มิเตอร์ คือในการใช้งานจะต้องนำไปวัดคร่อมขากับโหลดที่ต้องการวัดแรงดันนั้น จะมีส่วนที่แตกต่างจาก ดี ซี โวลต์มิเตอร์ คือในการใช้มิเตอร์วัดคร่อมแรงดัน หรือแหล่งจ่ายไฟ ไม่จำเป็นต้องคำนึงถึงขั้วมิเตอร์ เพราะแรงดันไฟสลับจะมีขั้วสลับไปสลับมาตลอดเวลา สี่ ขั้นตอนการใช้ เอ ซี โวลต์มิเตอร์ คือ ตอบ หนึ่ง ต่อ เอ ซี โวลต์ ในขณะวัดค่าแรงดันคร่อมขนานกับโหลด สอง ตั้งย่านใช้งานของมิเตอร์ในย่าน เอ ซี วี สาม ปรับสวิตช์ตั้งย่านการวัดให้ถูกต้อง หากไม่ทราบค่าที่จะวัดว่าเท่าไหร่ ให้ตั้งย่านวัดที่ตำแหน่งสูงสุด วงเล็บ หนึ่งพัน โวลต์ ไว้ก่อน แล้วจึงปรับลดย่านให้ต่ำลงทีละย่าน จนกว่าเข็มมิเตอร์จะชี้ค่าที่อ่านได้ง่ายและถูกต้อง สี่ ก่อนต่อมิเตอร์วัดแรงดันไฟสูงๆ ควรจะปิดสวิตช์ไฟของวงจรที่จะวัดเสียก่อน ห้า อย่าจับสายวัดหรือมิเตอร์ขณะวัดแรงดันไฟสูง เมื่อวัดเสร็จเรียบร้อย ควรปิดสวิตช์ไฟของวงจรที่ทำการวัดเสียก่อน จึงปลดสายวัดของมิเตอร์ออกจากวงจร ห้า ดี ซี โวลต์มิเตอร์คืออะไร ตอบ มิเตอร์วัดแรงดันไฟฟ้าตรง ในการใช้ ดี ซี โวลต์วัดแรงดันไฟฟ้าตรง จะต้องต่อ ดี ซี โวลต์มิเตอร์วัดคร่อมขนานกับโหลดที่ต้องการวัดแรงดัน ขั้วของ ดี ซี โวลต์มิเตอร์ที่จะต่อวัดคร่อมโหลด ต้องมีขั้วเหมือนแรงดันที่ตกคร่อมโหลด หก ขั้นตอนการใช้ ดี ซี โวลต์มิเตอร์คือ ตอบ หนึ่ง ต่อ ดี ซี โวลต์ในขณะวัดแรงดันคร่อมขนานกับโหลด สอง ตั้งย่านใช้งานของมิเตอร์ในย่าน ดี ซี วี สาม ปรับสวิตช์ตั้งย่านการวัดให้ถูกต้อง ถ้าหากไม่ทราบแรงดันไฟที่จะทำการวัด ให้ตั้งย่านวัดที่ตำแหน่งสูงสุดไว้ก่อน แล้วปรับลดย่านให้ต่ำลงทีละย่าน จนกว่าเข็มมิเตอร์จะชี้ค่าที่อ่านได้ง่ายและถูกต้อง สี่ ในตำแหน่งที่วัดด้วย ดี ซี โวลต์มิเตอร์ไม่ขึ้น แต่ขณะแตะสายวัดขั้วบวกเข้าไป หรือขณะดึงสายวัดขั้วบวกออกมา เข็มมิเตอร์จะกระดิกเล็กน้อยเสมอ แสดงว่าจุดนั้นเป็นแรงดันไฟสลับ ห้า การวัดแรงดันไฟตรงในวงจรจะต้องต่อสายวัดให้ถูกต้อง โดยนำสายวัดขั้วลบ สีดำ จับที่ขั้วลบของแหล่งจ่าย นำสายวัดขั้วบวก สีแดงของมิเตอร์ ไปวัดแรงดันตามจุดต่างๆ เจ็ด ดี ซี แอมมิเตอร์ หรือ ดี ซี มัลติแอมมิเตอร์ คืออะไร ตอบ มิเตอร์วัดกระแสไฟตรง เพื่อจะทราบจำนวนกระแสที่ไหลผ่านวงจรมีค่าเท่าไหร่ การใช้ ดี ซี แอมมิเตอร์ วัดกระแสไฟตรงในวงจร จะต้องตัดไฟแหล่งจ่ายออกจากวงจร และนำ ดี ซี แอมมิเตอร์ ต่ออันดับกับวงจรและแหล่งจ่ายไฟ ขั้วของ ดี ซี แอมมิเตอร์ จะต้องต่อให้ถูกต้อง มิฉะนั้น เข็มมิเตอร์จะตีกลับ อาจทำให้มิเตอร์เสียได้ แปด ขั้นตอนการใช้ ดี ซี มัลติแอมมิเตอร์ คือ ตอบ หนึ่ง การต่อ ดี ซี มัลติแอมมิเตอร์ วัดกระแสในวงจร จะต่ออันดับกับโหลดในวงจร สอง ตั้งย่านใช้งานของมิเตอร์ในย่าน ดี ซี เอ็ม เอ สาม ปรับสวิตช์ตั้งย่านการวัดให้ถูกต้อง ถ้าหากไม่ทราบกระแสที่จะวัด ให้ตั้งย่านวัดที่ตำแหน่งสูงสุด วงเล็บ ศูนย์สองจุดห้า แอมแปร์ ไว้ก่อน แล้วปรับลดย่านให้ต่ำลงทีละย่าน จนกว่าเข็มมิเตอร์จะชี้ค่าที่อ่านได้ง่ายและถูกต้อง สี่ ก่อนต่อมิเตอร์วัดกระแสไฟสูงๆ ควรปิดสวิตช์ไฟของวงจรที่จะวัดเสียก่อน ห้า เมื่อวัดเสร็จเรียบร้อย ควรปิดสวิตช์ไฟของวงจรที่ทำการวัดเสียก่อน จึงปลดสายวัดของมิเตอร์ออกจากวงจร เก้า โอห์มมิเตอร์คืออะไร ตอบ มิเตอร์ที่สร้างขึ้นมาไว้วัดค่าความต้านทานของตัวต้านทาน วงเล็บ R โดยอ่านค่าออกมาเป็นค่าโอห์ม โดยมีย่านการวัดทั้งหมด ห้า ย่านคือ คูณหนึ่ง คูณสิบ คูณหนึ่งร้อย คูณ หนึ่งเค คูณ สิบเค อ่านค่าความต้านทานได้ตั้งแต่ สอง กิโลโอห์ม ถึง ยี่สิบ เมกะโอห์ม สิบ ขั้นตอนการใช้โอห์มมิเตอร์คือ ตอบ หนึ่ง ตั้งย่านใช้งานของมิเตอร์ที่ย่านโอห์ม สอง ใช้สายวัดสีแดง เสียบเข้าที่ขั้วต่อขั้วบวก และสายวัดสีดำ เสียบเข้าที่ขั้วต่อขั้วลบ สาม ปรับ Selector Switch ตั้งย่านวัดให้ถูกต้อง สี่ ก่อนนำโอห์มมิเตอร์ไปใช้วัดทุกครั้ง และทุกย่าน จะต้องทำการปรับศูนย์โอห์มเสมอ ห้า ถ้าจะนำโอห์มมิเตอร์ไปวัดค่าความต้านทานในวงจร ต้องแน่ใจว่าปิดสวิตช์ไฟทุกครั้ง สิบเอ็ด มัลติมิเตอร์ประกอบด้วยเครื่องวัดดังต่อไปนี้คือ ตอบ หนึ่ง แอมมิเตอร์ ใช้สำหรับวัดค่ากระแสไฟฟ้า สอง โวลต์มิเตอร์ ใช้สำหรับวัดค่าแรงดันไฟฟ้า สาม โอห์มมิเตอร์ ใช้สำหรับวัดค่าความต้านทาน สิบสอง ข้อควรระวังในการใช้เครื่องวัดไฟฟ้าคือ ตอบ หนึ่ง อย่าให้มัลติมิเตอร์มีการกระทบกระเทือนอย่างแรง เช่น ตก หล่นจากที่สูง เพราะจะทำให้เครื่องมือชำรุดเสียหาย สอง ควรวางมัลติมิเตอร์ในตำแหน่งราบ ขณะใช้งานและเลิกใช้งาน สาม ก่อนทำการวัดทุกครั้ง ต้องแน่ใจว่าเลือกย่านการวัดถูกต้องเสมอ สี่ ตั้งค่าสเกลสูงสุดของย่านการวัด ขณะวัดจุดที่ไม่ทราบค่าแน่นอน ห้า ห้ามใช้ย่านวัดโอห์ม วัดค่าแรงดันไฟฟ้าตรง หรือแรงดันไฟฟ้าสลับ หก เมื่อวัดแรงดันไฟต้องใช้สายวัดให้ถูกขั้ว บวกลบเสมอ เจ็ด เมื่อเลือกย่านวัดโอห์ม ไม่ควรให้ปลายสายวัดแตะกันนานเกินไป แปด เมื่อเลิกใช้งานควรถอดสายวัดออกและปรับสวิตช์เลือกย่านไปที่ Off เก้า ไม่ควรให้มัลติมิเตอร์เกิด overload บ่อยครั้ง ขณะทำการวัดต้องดูตำแหน่งของย่านการวัดให้เหมาะสมกับวงจรที่จะวัด สิบ มัลติมิเตอร์ที่ใช้ไม่ได้เป็นเวลานาน ก่อนใช้ควรหมุนฟังก์ชันและ rack switch ไปมาเพื่อลดความฝืด และให้หน้าสัมผัสไฟฟ้าที่ดี สิบเอ็ด ควรจัดเก็บมัลติมิเตอร์ให้อยู่ในเครื่องห่อหุ้มเสมอ สิบสาม เครื่องกำเนิดสัญญาณที่สามารถนำไปใช้งานได้หลายหน้าที่ และนิยมใช้กันอย่างแพร่หลายคือ ตอบ ฟังก์ชันเจเนเรเตอร์ สิบสี่ การต่อโดยให้ขั้วบวกของเซลล์หนึ่งต่อกับขั้วลบของเซลล์ถัดไป เรียกว่าอะไร ตอบ การต่ออนุกรม หรือการต่อแบบอันดับ สิบห้า แหล่งกำเนิดไฟฟ้าแบ่งเป็นกี่ชนิด ตอบ สี่ ชนิดได้แก่ หนึ่ง แบตเตอรี่ สอง เซลล์แสงอาทิตย์ สาม เจเนเรเตอร์ สี่ แหล่งจ่ายไฟฟ้าแบบอิเล็กทรอนิกส์ สิบหก สูตรการคำนวณหาค่าความต้านทานที่ต่อกันแบบอันดับคือ ตอบ อาร์ ที เท่ากับ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง บวก อาร์ สาม บวก จุดๆๆ โดยที่ อาร์ ที คือค่าความต้านทานรวม อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม คือค่าความต้านทานตัวที่ หนึ่ง สอง สาม ตามลำดับ ยี่สิบ กระแสไฟฟ้าเกิดจากอะไร